รีวิวก่อนใคร Keller Box สองพันยี่สิบเอ็ด มีดียังไง น่าเก็บแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรัก wine ก่อนที่เราจะมา Unbox Keller Box สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่า Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด ของประเทศเยอรมันเป็นยังไงบ้าง Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด ของเยอรมันนะครับ เป็น Vintage ที่เรียกว่ากลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเป็นคลาสสิกเยอรมันวินเทจหลังจากที่ก่อนหน้านั้น สาม ปีก็คือเป็นปีที่ทั้งร้อนและก็ทั้งแห้ง แต่ว่า Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นปีที่อุปสรรคค่อนข้างเยอะ แล้วก็ winemaker นะครับ ต้องใช้ฝีมือในการแก้ปัญหาเยอะมาก เริ่มจากหน้าหนาวนะครับ ที่เรียกว่าหนาวเย็นมากๆนะครับ แล้วก็คือพอมาเข้าเริ่มฤดูใบไม้ผลินะครับ ประมาณเดือนกุมภาอากาศเริ่มอบอุ่น แต่ปรากฏว่ามีพลิกผันก็คือพอเข้ามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย อากาศแทนที่จะอบอุ่นต่อไปเรื่อยๆ กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งจนเดือนเมษาเนี่ยก็คือเป็นเดือนเมษาที่เรียกว่าหนาวเย็นที่สุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว ทำให้ปัญหาก็คือใบนะครับจะผลิออกช้ากว่าปกติ แล้วก็คือดอกของต้นองุ่นเนี่ยก็คือจะออกดอกช้ากว่าปีอื่นๆที่ผ่านมา ทีนี้พอมาเริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายน อากาศก็คือเริ่มอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่ามีปัญหาก็คือปีนี้เป็นปีที่ฝนตกเยอะมาก แล้วก็พอมาเข้าเดือนกรกฎานะครับ ก็ปรากฏว่ามีพายุฝนเลยทีเดียวนะครับ จนเขาเรียกว่าในเขตปลูก wine ที่มีชื่อว่าอานะครับ ก็คือเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ ทำให้บ้านเมืองของผู้คนเสียหายแล้วก็เดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีบาง winery ก็คือผลผลิตก็คือเรียกว่าโดนน้ำท่วมหายหมดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือ winery ในเขตอาเนี่ยไร่ wine จะอยู่บนเนินเขานะครับ เพราะงั้นส่วนใหญ่ก็คือยังรอดอยู่ ทำให้ช่วงนี้ครับก็คือช่วงประมาณมิถุนากรกฎาสิงหานะครับ ซึ่งฝนเยอะมากเนี่ย winemaker ต้องใช้แรงงานแล้วก็ความพยายามอย่างมากที่จะทำให้ต้นองุ่นหรือผลองุ่นเนี่ยมันยังมีสุขภาพดีอยู่ได้นะครับ ก็คือเรียกว่าใช้เงินแล้วก็ใช้แรงงานเยอะมาก แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ประมาณปลายวินเทจแล้วก็คือปลายหน้าร้อนนะครับ ประมาณเดือนกันยา อากาศก็คือเริ่มกลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝนเนี่ยก็คือหายไปนะครับทำให้สภาพอากาศเนี่ยมันเป็นใจกับต้นองุ่น ให้ต้นองุ่นเนี่ยมีเวลาสุกที่พอเพียงแล้วก็ผลองุ่นเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ข้อดีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือด้วยความที่ผลองุ่นเนี่ยมันสุกช้ามากนะครับทำให้มันเข้าช่วงเวลาที่กลางคืนเนี่ยมันเริ่มเย็นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าตอนคืนผลองุ่นได้มีการพักผ่อนอย่างเต็มที่ทำให้ acidity เนี่ยของปีนี้มันถูก maintain ได้สวยงามมากๆ ทำให้ wine ปีนี้คือถ้าให้ผมคาดเดาก็คือจะเป็นปีที่เรียกว่ามี aging potential สูงมากๆนะครับและเป็นปีที่น่าเก็บมากๆปีหนึ่ง กลับมาที่ Keller นะครับ จริงๆแล้ววินเทจ สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Keller เนี่ยก็เป็นปีที่เรียกว่าพิเศษมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นปีที่ wine ของ Keller เนี่ยครบ หนึ่งร้อย วินเทจพอดีนะครับโดยเมื่อปี พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นทวดของทวดของไม่รู้กี่ทวดของ Keller นะครับที่ชื่อว่าจอร์จเคลเลอร์ที่สามเนี่ยเขาได้บรรจุ wine นะครับแล้วก็เป็นขวดออกมาขายเป็นวินเทจแรกพอดีนะครับแล้วก็คือหลังจากนั้นก็คือ generation ต่อ generation นะครับเขาก็ส่งผ่านต้นองุ่นนะครับส่งผ่านความรู้ในการทำ wine นะครับส่งผ่านเขาเรียกว่า tradition ของครอบครัวนะครับจนในที่สุดก็คือหลังจากนั้น หนึ่งร้อย ปีเนี่ยเรียกว่าตอนนี้คือ Keller เป็นคนทำ wine riesling dry นะครับที่เรียกว่าคุณภาพดีที่สุด แล้วก็ราคาแพงที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้ เท่านั้นไม่พอนะครับยังมี wine ตัวโปรดของผมนะครับของ Keller ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นระดับ Grand Cru ที่มีชื่อว่า Hubacker ซึ่งในปีวินเทจ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อว่า oberer hubacker จี จี นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชื่อใหม่นะครับของ Hubacker เนี่ยไม่ใช่ชื่อใหม่แต่เป็นชื่อเก่าที่บรรพบุรุษของครอบครัวเคลเลอร์นะครับในยุคแรกๆเนี่ยใช้ในการ label wine ตัวนี้นะครับแต่ปรากฏว่าถูกกฎหมาย wine ของเยอรมันเนี่ยห้ามใช้นะครับแล้วก็เฟลิกซ์เคลเลอร์เนี่ยก็คือเป็น generation ที่ สิบเนี่ยเขากลับไป fight กลับไปต่อสู้ใหม่ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชื่อ oberer hubacker ได้ และปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จและสามารถมาใช้ชื่อเก่าได้ในวินเทจ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีแรกเลยทีเดียว ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Keller Box กันเลยดีกว่าทาดา นี่นะครับพอเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอเป็นหนังสือนะครับจาก Keller นะครับซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยบอกได้เลยว่าหนามากนะครับ เพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบร้อยปีพอดีนะครับ แล้วก็หน้าแรกเนี่ยน่ารักมากๆเลยก็คือจะมีรูปเป็น Keller สาม generation นะครับก็คือ generation ที่ แปด เก้า สิบ นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็คือจะมีเรื่องราวของอตัว wine ตัวใหม่ที่ผมบอกไปก็คือเป็น oberer hubacker นะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็มีความพิเศษยังไง แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ Keller เลยทีเดียวนะครับในปีนี้นะครับก็คือจะมี wine ทั้งหมดด้วยกันก็คือ หก ขวดนะครับก็เดี๋ยวจะหยิบออกมาให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้เป็น kirchspiel อันนี้ abts Erde นะครับแล้วก็ขวดที่เรารอคอย g-max นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอเอาคอมเก็บนิดนึงนี่ แล้วก็จะมีเป็น Morstein นะครับ แล้วก็เป็น hipping นะครับ wine หนึ่งใน wine หายากของ Keller นะครับ แล้วก็นี่เลยตัวที่ผมพูดถึงนะครับ ฉลากใหม่นะครับ oberer hubacker และที่สำคัญก็คือเขามีเขียนว่าเป็น Monopol ด้วย เพราะจริงๆ Huback oberer hubacker เนี่ยก็คือจะมีเฉพาะ Keller เท่านั้นที่ใช้ชื่อนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูละเอียดกันเลยนะครับ เรียงตัวเลย และนี่นะครับก็คือ Line Up ของ wine ที่อยู่ใน Keller Box ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเป็น Kirchspiel จี จี นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งใน wine จี จี ของ Keller ตัวแรก ๆ ที่ผมได้ลองดื่มเลยนะครับ แล้วก็คือเป็น wine ที่เรียกว่า acid นะครับ สวยงามมาก ๆ นะครับ และเป็น wine ที่เรียกว่า vibrant มีพลังงาน แล้วก็สดชื่นมาก ๆ แล้วก็ซับซ้อนด้วย ขวดที่สองนะครับก็คือเป็น wine ที่ที่บอกไปแล้วก็คือพิเศษมาก ๆ นะครับ ตัวนี้เป็น oberer hubacker นะครับ แล้วก็เป็น Monopol ด้วยก็คือมีเฉพาะ Keller เท่านั้นที่ใช้ชื่อนี้ได้นะครับ แล้วก็คือเป็นปีแรกเลยที่กลับมาใช้ชื่อเก่าได้นะครับ เรียกว่าพิเศษมากๆ แล้วก็ตัวนี้จริงๆ คือเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลย เพราะว่ามันเป็น wine ที่เรียกว่า complex แล้วก็เป็น wine ที่ powerful ในขณะเดียวกันก็เป็น wine ที่ elegant มากๆ และเป็น wine ที่เรียกว่าคือมี aging potential เนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็คือเมื่อ wine พร้อมเนี่ยขอบอกได้เลยว่าทั้งหอมทั้งอร่อย แล้วก็จบยาวเป็นนาทีเลย ขวดที่ สาม นะครับ ก็คือเป็น wine ที่มีชื่อว่า hipping จี จี นะครับ ตัวเนี้ยเป็นไร่ wine ที่ Keller เข้าไปซื้อเข้ามาใหม่นะครับ โดยที่มันจะอยู่ในหมู่บ้านเนียสไตน์นะครับ อยู่ในเขตที่เรียกว่าโรเทนฮังนะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Red Slope นะครับ ซึ่งเป็นเนินที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ในเขต Rheinhessen นะครับ ด้วยความที่มันมีดินนะครับ เป็นหินชนวนสีแดงนะครับ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุเหล็กสูงมาก ๆ ตัวที่ สี่ นะครับ เป็น abts erde จี จี นะครับ เป็นหนึ่งใน wine ที่เรียกว่ากลิ่นหอม เรียกว่าจะที่สุดของ Keller แล้ว ตัวนี้คือเป็น wine จี จี ระดับท็อปที่ดื่มได้เร็วกว่าคู่หูของมันก็คือ Morstein นะครับ เรียกว่าคือเปิดตอนเด็กๆ กลิ่นก็หอมแล้วก็ enjoy ได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า aging potential เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็น สิบ ปีบวกแน่นอน ตัวนี้นะครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นขวดที่เราดื่มทิ้งดื่มขว้างเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น wine ที่ enjoy ได้เร็วกว่านะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเรานำเข้ามาคนไม่รู้จัก Keller นะครับ เพราะฉะนั้นขายไม่ออกสักขวดนะครับ แต่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยรู้สึกเสียดายมาก ๆ เลยว่าเราน่าจะเก็บไว้ก่อน ขวดที่ ห้า นะครับก็คือเป็น Morstein จี จี นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งใน wine ของ Keller ที่ต้องเก็บอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็น wine ที่ออก powerful แล้วก็ complex มาก ๆ นะครับ ที่สำคัญก็คือปริมาณการผลิตเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยสุด ๆ เลย ขวดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่สุดของ Keller Box ก็คือ G-max นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ G เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมาจาก George หรือเกออกในภาษาเยอรมันนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกของครอบครัวเคลเลอร์ที่ทำ wine เลยนะครับ แล้วส่วน Max นะครับก็คือ generation ที่ สิบ นะครับ ก็คือเป็นลูกชายนะครับของ Klaus Peter Keller คนปัจจุบัน และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของ G-Max ก็คือมันเป็น wine ที่ทำมาจากต้นองุ่นนะครับที่ อายุมากนะครับ แล้วก็ปลูกบนแปลงที่จนถึงปัจจุบันก็คือ Klaus Peter Keller เนี่ยเขายังไม่ยอมเปิดเผยเลยว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเขาบอกไปแล้วนะครับ จะมีคนเข้าไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็รบกวนทำให้ต้นองุ่นเนี่ย มันกระทบกระเทือนได้ และนี่นะครับก็คือ wine Riesling ทั้ง หก ตัวที่อยู่ใน Keller Box ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับลองไป search ดูราคาของ wine ทั้ง หก ตัวนี้นะครับในอินเทอร์เน็ต จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปไกลมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งในไวน์ขาวที่เรียกว่าพรีเมียมที่สุดในตลาด wine ในปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครนะครับมีโอกาสที่ได้ชิมนะครับ หรือว่าอย่างผมเนี่ยก็คือได้ชิม Keller จี จี เนี่ยตั้งแต่สมัยที่คนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็ราคายังน่ารักกว่านี้อยู่มากนะครับ ก็คือจะพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า รสชาติก็ตามนะครับ หรือว่ากลิ่นก็ตาม หรือว่า complexity ของ wine ก็ตามนะครับ มันสมฐานะของ Riesling Dry ที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็แพงที่สุดในโลกตอนนี้เลยสำหรับ Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Keller นะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะต้องรออีกอย่างน้อย เจ็ด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอีก เจ็ด ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวให้ฟังกันว่า Keller Riesling Vintage สองพันยี่สิบเอ็ด Vintage ครบรอบร้อยปี ดีและอร่อยยังไง แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ